สวัสดีครับ นี่ฮะ มาแล้วครับโรคลงอีกแล้วนะฮะอาการอย่างนี้นะครับนี่ฮะโรคหาแน่นอนครับอหิวาแน่นอนครับไม่มีเรี่ยวมีแรงนะครับจะนอนหมูบอย่างเดียวนะฮะ นะฮะคอก็จะตกนะครับ นี่ครับ ผมจะใช้วิธีการรักษาโดยการใช้ยาตัวเดียวเลยนะฮะ ลองหลายตัวยาแล้วนะครับลองหลายรูปแบบแล้วนะครับบางตัวก็หายบางตัวก็ไม่หายนะครับ ซื้อยาแพงๆมาก็เหมือนกันครับ นะครับ ผมคงไม่ได้เชียร์ ยาตัวไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมใช้แค่ ไวโคติบนะครับ สำหรับการรักษา พวกนี้นะครับ สำหรับตัวที่มันหายก็หายนะครับ เท่าที่เคยรักษานะครับตัวที่มันไม่หายจริงๆมันก็ไม่หายครับ ถึงจะใช้ยาแพงขนาดไหนก็ไม่หายนะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นโรคนี้ เราก็จะต้องทำใจนะครับนี่ฮะ เป็นนะครับคืนเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อวานก็เดินดีๆอยู่นะครับ อ่า ก็คือเป็นประมาณ สามสี่ ตัวนะครับผมก็เลยรีบแยกออกมานะครับเอามารักษานะครับให้ยากันทุกตัวนะครับ ถ้าการผสมยาของผมนะครับไก่ ไก่หนึ่งตัวก็จะ ใช้ประมาณสองช้อนชานะครับเนี่ยฮะประมาณนี้นะครับผสมให้มันกินนะครับ อ่าผมก็จะใช้หลอดอ่าเนี่ยฮะ ชาไข่มุกนะครับ นะฮะ เอามาเผาให้มันลื่นๆนิดนึงนะครับเพื่อที่จะสอดจากปากลงไปในกระเพาะนะครับแล้วก็จะฉีดยาฉีดอ่าไวโคเต็ปเข้าไปในกระเพาะโดยตรงนะครับไม่ให้ผ่านคอเลยนะครับ นะครับ ดูเอานะครับ แย่เลยนะครับแบบนี้ นะครับเป็นปุบปับเลยนะครับสี่ตัวรวดนะครับตื่น เราก็ต้องรีบแยกนะครับถ้าเห็นอาการนี้นะครับนะครับคอก็จะตกนะครับแต่แต่เหมือนมันจะมีสตินะครับแต่ว่า ลุกไม่ได้นะครับก็จะสั่นนะครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตไปกรอกยาก่อนนะครับนี่ฮะผสมยาไว้ให้เรียบร้อยแล้วตามที่บอกนะครับ ผสมยังไงบอกไปแล้วนะครับ ก็กรอกเข้ากระเพาะโดยตรงเลยนะครับโดย หลอด หลอดอชาไข่มุกนะครับสอดเข้าไปนะครับให้มันตรงลงไปในกระเพาะเลยนะครับอย่าไปฉีดเข้าปากนะครับเดี๋ยวมันจะไปเคลือบ แถวหลอดลมหลอดลมนะครับสาเหตุที่มันตายไวก็คือ อ่าลืมบอกนะครับน้ำลายมันจะเหนียวนะครับเป็นโรคนี้ ใช่ไหมฮะ ถ้าคอมันตกมากๆนะครับน้ำลายมันจะมาติดตรงปากแล้วติดตรงหลอดลมแล้วมันก็จะหายใจไม่ออกแล้วก็ตายเลยนะครับนี่ฮะพยายาม เราให้ยาเสร็จแล้วนะครับคือให้คอมันอยู่สูงๆอย่างนี้ไว้นะครับอย่าให้น้ำลายมันย้อนนะครับ ก็คือไม่ให้น้ำลายมันขึ้นมาในปากได้นะครับน้ำลายมันจะเหนียวสังเกตนะครับ โอเคครับคลิปนี้ มาแชร์ นะครับ เรื่องการรักษาไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆจะมานำเสนออีกครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ